สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับ สวัสดีท่านที่ชื่นชอบสะสมเหรียญนะครับ บ่ว่าจะเป็นเหรียญเก่าเหรียญใหม่นะครับ เหรียญตี้ระลึกนะครับ แบงก์เก่าแบงก์ใหม่ แบงก์ตี้ระลึกต่างๆ จูผู้จูคนนะครับ อยู่กับปู่หนานนะครับ คลิปนี้นะครับ อยู่กับปู่หนานเช่นเคย ปู่หนานก็ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนเข้าสู่ช่องของปู่หนานซาวบาทนะครับ ครับ คลิปนี้ EP นี้นะครับ ใผมีเหรียญนะครับเนาะ 50 สตางค์กาญจนาภิเษกแบบนี้นะครับเนาะ แบบนี้นะครับ ดูเลยนะครับเนาะ ดูเลย แบบไหนตี้มีราคาและบ่มีราคานะครับ วันนี้ปู่หนานก็มีข่าวการอัปเดตเหรียญแบบนี้มาบอกมากล่าวกั๋นว่าเป๋นแบบไหนครับ นะครับ บ่ใจ้เหรียญพระเศียรกลับเนาะ บ่ใจ้เหรียญพระเศียรกลับนะครับเนาะ ปกติเปิ้นออกแบบมาเป๋นเหรียญพระเศียรตรงนะครับ เหรียญนี้นะครับเนาะ ว่าออกแบบมาเป๋นพระเศียรตรงนะครับ นี่ครับ เนาะ แต่ปู่หนานจะมาชี้จุดนะครับ นะครับ มาชี้จุดนะครับเนาะ ดูด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ ด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ ตี้สำคัญหื้อดูด้านหลัง เดี๋ยวเฮามาดูกั๋นนะครับเนาะ ว่าเป๋นแบบไหน เอาละครับเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ ตี้ได้คอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามานะ ขอบคุณจะนักนะครับเนาะ ถ้าใผมีก็รีบดูนะครับเนาะ เหมือนตี้ตั๊กเข้ามาว่าผมมีหลายเหรียญ เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามีเหมือนตี้ปู่หนานจะบอกดังต่อไปนี้ก่อนะครับเนาะ เดี๋ยวเฮามาดูกั๋น แล้วก็ขอบคุณจะนักนะครับ ทุกท่านทุกคนนะครับ ตี้ส่งเหรียญนะครับ ส่งภาพถ่ายนะครับ มาตี้ไลน์ของปู่หนานนะครับ มาตี้ไลน์ของปู่หนานนะครับเนาะ มาตางไลน์ปู่หนาน ไลน์ปู่หนานเป๋นไหนนะครับเนาะ เดี๋ยวปู่หนานเอาหื้อดูนะครับเนาะ ครับ นี่คือช่องทางติดต่อปู่หนานนะครับเนาะ ช่องทางติดต่อปู่หนานคือไลน์นี่นะครับเนาะ หรือจะสแกน QR code นี้ได้นะครับ หรือว่าท้ายคลิปนะครับเนาะ ท้ายคลิปก็มีลิงก์อยู่นะครับเนาะ ถ้าแอดไลน์เข้าไปแล้วบ่ได้ก็สแกน QR code นี้ได้นะครับ ขอบคุณจะนักนะครับเนาะ ตี้ทุกท่านทุกคนได้ส่งเข้ามาหื้อปู่หนานนะครับเนาะ มาหื้อปู่หนานดู บางเหรียญปู่หนาน ถ้ายังบ่ตรงต๋ามตี้ประกาศก็ต้องขออภัยตวยนะครับ บางเหรียญตี้ตรงต๋ามประกาศนะครับ ตี้ปู่หนานได้ตั๊กไป หรือทางท่านอาจ๋ารย์ได้เข้าไปดูนะครับเนาะ ถ้าท่านอาจ๋ารย์เข้าไปดูนี่ท่านจะบ่ตอบนะครับเนาะ ต้องขออภัยตวยนะครับ แล้วปู่หนานจะเข้าไปดูอีกทีนึ่งนะครับเนาะ แต่ถ้าปู่หนานเข้าไปดูแล้วปู่หนานจะตอบนะครับเนาะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านทุกคนตวย แล้วก็ต้องขอโต้ษขอโพยตวยตี้เข้าไปผ่อจ๊านะครับ ก็เพราะมันนักมันหลายอยู่เช่นกั๋นนะครับเนาะ ก็อย่างตี้บอกปู่หนานก็ทำงานประจ๋ำตวย ไหนจะงานตางพิธีล้านนาอย่างตวยเนาะ ปู่หนานก็พยายามตี้จะหาเวลาเข้าไปหื้อเร็วหื้อตี้สุดนะครับเนาะ ขอบคุณจะนักนะครับ ตี้ได้ส่งมาประเมินราคากั๋นนะครับ ส่งภาพส่งคลิปวิดีโอสั้นมาหากั๋นนะครับ ครับก่อนอื่นนะครับเนาะก็อย่าลืมนะครับเนาะกด ไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับเนาะเพื่อให้เป็นกำลังใจให้ปู่หนานตัวนะครับเนาะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปปู่หนานที่ได้กดไลค์กดแชร์ให้ปู่หนานนะครับกดติดตามปู่หนานขอบคุณจะนักขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เป็น FC ปู่หนานตัวนะครับเนาะ FC ที่ติดตามปู่หนานที่มาตลอดนะครับที่ได้ส่งเหรียญมานะครับแล้วก็ได้ ทำการซื้อขายกันก็มีอยู่นะครับเนาะก็มีอยู่ก็ต้องขอขอบคุณที่ท่านได้ไว้ วางใจปู่หนานนะครับในการส่งเหรียญมาให้นะครับเนาะส่งเหรียญมา ขายให้ปู่หนานนะครับเนาะปู่หนานได้เปิดแล้วทำคลิปปู่หนานติดต่อไปแล้วนะครับเนาะเราก็ได้ทำการโอนเงินให้ไปแล้วนะครับเนาะก็ต้องขอขอบคุณจะนักนะครับเนาะแต่ก็ต้องขออภัยตัวให้ปู่หนานว่าสามารถจะเอาออกอากาศได้นะครับเนาะ ขอสงวนลิขสิทธิ์นะครับในการแกะกล่อง <laughs> อย่างนี้นะครับตอนแรกปู่หนานตั้งใจว่าจะถ่ายคลิปอยู่นะแต่ก็ขอสงวนลิขสิทธิ์ดีกว่านะครับเนาะขอสงวนลิขสิทธิ์ของท่านที่ประสงค์มานะครับเนาะขอสงวนลิขสิทธิ์บางท่านเพิ่นว่าขอสงวนลิขสิทธิ์นะครับเนาะก็บ่ขอออกอากาศนี่นะตอนแรกผู้นานขอออกอากาศแล้วขอเพิ่นแล้วเนาะจะขออนุญาตแต่เพิ่นบอกว่าขอสงวนลิขสิทธิ์ได้ก่อเนาะสงวนสิทธิ์ได้ก่อผู้นวนก็ ได้ครับเนาะขอสงวนสิทธิ์นะครับเนาะเอาละครับเนาะแล้วเรามาดูกันนะครับเนาะเหรียญที่ผู้นานว่าเหรียญกาญจนานี่เป็นแบบไหนเดี๋ยวเรามาดูเหรียญกันก่อนนะครับลักษณะของเหรียญก่อนนะครับเหรียญกาญจนานะครับเนาะ เหรียญกาญจนาภิเษกนะครับปีพ.ศ. 2539เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่ผลิตออกมานักนะครับมันจะมีแบบธรรมดาตัวนะครับเนาะผู้นั้นเคยทำคลิปหรือเคยอู้ไปแล้วนะครับว่ามีเหรียญแบบธรรมดากาญจนาแบบนี้นะครับผลิตตั้งแต่25 สตางค์นะครับ50 สตางค์1 บาทนะครับ ขึ้นไป5 บาท10 บาทอย่างตลอดถึงเหรียญที่ระลึกขึ้นไปแหมนะครับเนาะก็ผลิตหลายรุ่นนะครับวาระนี้นะครับเนาะแล้วก็แบบธรรมดาแหมนะครับก็มี นะครับซึ่งกาญจนาแบบนี้นะครับ50 สตางค์นะครับเนาะกาญจนาแบบนี้เป็นที่เปิ้นออกแบบมาเป็นพระเศียรตรงนะครับเป็นพระเศียรตรงซึ่งเป็นเหรียญที่ระลึกจะเป็นพระเศียรตรงกันนะครับเนาะด้านหน้าก็เป็นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับรัชกาลที่9นะครับเนาะพิงพระพักตรงนะครับเนาะเนี่ยครับ พิงพระพักตรงนะครับเนาะขอบก็ซึ่งเป็นขอบเฟืองนะครับเนาะขอบเฟืองนะครับซึ่งเป็นขอบเฟืองนะครับ ขอบเฟืองหมดเลยนะครับซึ่งเป็นเหรียญเนื้อทองเหลืองนะครับเนาะเร็วนี้บ่มีแล้วนะครับเนื้อทองเหลืองนะครับเบลอผลิตเนาะหลายๆอย่างแต่ก็บ่แน่ถ้าหากว่าวันหน้าเป็นที่ระลึกนี่อาจจะมีนะครับเนาะ เนื้อทองเหลืองนะครับกาญจนาแบบนี้นะครับเนาะเดี๋ยวผู้นานจะมาชี้จุดให้ดูว่ามันเป็นแบบไหนนะครับว่าที่มีราคานะครับเนาะผู้นานได้รับข่าวรับสารมาก็มีราคาถึงเหรียญถึงเปิดฮับซื้อสูงถึง 1,000 เลยนะครับ 1,000 บาทเลยทีเดียวนะครับเนาะเปิดฮับซื้อถึง 1,000 บาทเลยทีเดียว นะครับ คือนะครับเหรียญด้านหน้านะครับจะมีขอบหนาๆแบบนี้นะครับเนาะขอบหนาๆแบบนี้นะครับเนาะ เท่าที่สังเกตมานะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังผู้นานมีตัวอย่างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเป็นแบบไหนที่มีราคาถึงสูงถึง 1,000 นะครับถ้าเหรียญใหม่ๆ UNC หรือว่าเหรียญ บ่ผ่านก๋านใจ๊นะครับเนาะ แต่ถ้าหากว่าผ่านก๋านใจ๊ก็จะมีราคาลดหลั่นกั๋นไปต๋ามนั้นนะครับ ลดหลั่นกั๋นไปต๋ามนั้นนะครับ เดี๋ยวเฮามาดูเหรียญกั๋นเลยนะครับ ว่าเป๋นแบบไหนนะครับ นี่เลยครับเนาะ ครับ เหรียญนะครับ ตี้ปู่หนานว่านะครับเนาะ เป๋นแบบไหนนะครับ เฮามาดูเหรียญนะครับเนาะ ลักษณะของเหรียญเป๋นแบบนี้นะครับ อันนี้เป๋นด้านซ้ายเฮาก่อนนะครับเนาะ มาดูด้านซ้ายเฮาก่อนนะครับ นี่คือเหรียญแบบปกตินะครับ นะครับ อันนี้คือเหรียญแบบปกตินะครับ อันนี้คือเหรียญตี้บ่ปกตินะครับ แต่ปู่หนานขยายภาพเนาะ ปู่หนานทำภาพขึ้นมานะครับเนาะ เป๋นภาพตี้เปิ้นอาจ๋ารย์ส่งมานะครับเนาะ แล้วปู่หนานได้ขยายนะครับเนาะ ได้ขยายภาพขึ้นมา สังเกตดูนะครับ สังเกตดูเหรียญปกตินะครับ เป๋นแบบนี้นะครับเนาะ สังเกตนะครับ ท่านสังเกตเห็นตรงไหนพ่องครับ เหรียญปกตินะครับ นี่คือเหรียญปกตินะครับ นี่คือเหรียญปกตินะครับเนาะ สังเกตนะครับ ตรงนี้นะครับเนาะ ตี้มงกุฎขอบตรงบนนี้นะครับ ตรงนี้จะมีความห่างนะครับ ตรงนี้ครับ ชิดเลยครับ นะครับ ชิดเลยนะครับ ด้านหน้าก็จะมีขอบหนาแบบนี้ครับ ด้านหลังก็จะมีขอบหนาแบบนี้นะครับ นะครับ ถ้าปกติจะหนา แต่ถ้าอันนี้เฮาจะดูแบบจะยังมีสองจั้นก็บ่เชิงนะครับเนาะ จะเป๋นขอบหนา แต่ว่าขอบด้านในจะลึกนะครับ เนี่ย สังเกตดูนะครับ นะครับ ตั๋วหนังสือนะครับเนาะ นะครับ สังเกตดูนะครับ เนี่ย ตรงเนี้ยครับ นี่คือจุดสังเกตเหรียญกาญจนา 50 สตางค์เนื้อทองเหลือง ใผมีนะครับ ดูเลยนะครับ แบบนี้นะครับเนาะ แบบนี้นะครับ นี่มีความห่างนะครับ นี่มีความห่างนะครับ นี่เลยครับเนาะ สังเกตได้เลยนะครับ สังเกตดูนะครับ มีความห่างนะครับ นี่มีความห่างนะครับ เหรียญนี้มีความห่างเนาะ สังเกต ใผสังเกตเห็นนะครับ เหรียญปกติ อันนี้ปกติยังบ่มีราคานะครับ นี่คือแบบตี้มีราคานะครับ สูงถึง 1,000 บาทนะครับ นี่คือแบบมีราคา สังเกตตรงนี้ครับ สังเกตตี้ปู่หนานจี้นี้นะครับเนาะ สังเกตตรงนี้ครับ ตี้มงกุฎนี่ครับ และเปล่งรัศมีเนี่ยครับ อาจจะชิดตั๋วหนังสือข้างบนนะครับ จะชิดนะครับ มีสระอานะครับเนาะ มีเนาะ คำว่ากาญจนาเนี่ยครับ จะชิดนะครับ สระอากับ พอสำเภานะครับ สังเกตหัว พอสำเภานะครับ นะครับ จะชิดเลยนะครับ จะชิดเลย สังเกตตรงนี้นะครับ นี่คือเหรียญตี้มีราคาสูงถึง 1,000 ถ้าสภาพใหม่ๆ นะครับ ยูนซีเนี่ยถึง 1,000 นะครับ แต่ถ้าผ่านก๋านใจ๊อย่างแล้วต๋ามสภาพก็ลดหลั่นไปต๋ามนั้นนะครับเนาะ นี่คือเหรียญกาญจนาภิเษกตี้ปู่หนานเอามาบอกกั๋นว่ามีราคาถึง 1,000 บาทนะครับ ลองผ่อนะครับ ใผมีแบบนี้นะครับ ลองผ่อเหรียญในมือเฮานะครับ ในมือนะครับ ว่ามีแบบนี้ก่อนะครับ ถ้าแบบนี้ยังเป๋นปกติ ปู่หนานยังบ่ฮับซื้อนะครับ ยังบ่มีราคานะครับเนาะ แบบปกติ อันนี้แบบมีราคาครับ แบบมีราคานะครับ แบบนี้มีราคานะครับเนาะ สังเกตเห็นยังครับ นี่ครับ สังเกตเห็นแล้วเนาะ นี่ครับ แบบมีราคานะครับ นี่แบบมีราคานะครับ แบบมีราคาเลยนะครับเนาะ ครับแบบมีราคาเลยแบบนี้นะครับนี่ครับสังเกตเห็นนะครับเนาะ นะครับ ดูแต่ด้านหลังนะครับแต่ด้านหน้าก็จะมีขอบหนาแบบนี้เหมือนกันนะครับด้านหน้าก็สังเกตขอบก็จะลึกนะครับมีขอบและลึกนะครับเหรียญกาญจนานะครับนอกกาญจนาแบบปกติเนี่ยขอบจะบ่ค่อยลึกนะครับแต่แบบ ที่พิมพ์พิพาทเนี่ยจะมีการขยับขึ้นนะครับนี่ครับ สังเกตตรงไหนแหมนะครับด้านล่างนะครับสังเกตนี่ครับ สังเกตตรงนี้ครับตัวหนังสือเนี่ยถ้าปกติตัวหนังสือจะอยู่กึ่งกลางนะครับนะครับ หาง50สตางค์แหมนะครับเนาะหาง50สตางค์นะครับมันเนี่ยตรงนี้จะชิดหมดเลยนะครับนี่ครับตรงนี้จะชิดหมดเลยนะครับเนาะจะชิดหมดเลยนะครับเนาะ จะชิดหมดเลยนะครับนี่จุดสังเกตนะครับนี่ครับหางสอเสือนะครับหาง เลข5นะครับเนาะเนี่ยจะชิดเลยนะครับเนี่ยกระลันนะฮะจะชิดอันนี้จะห่างนะครับจะมีความห่างสังเกตดูนะครับจะมีความห่างนะครับ ดูแค่นี้นะครับดูแค่มงกุฎเนี่ยเพราะว่าตรงเนี้ยจะขยับเคลื่อนขึ้นไปนะครับ สังเกตดูว่าตรงข้างล่างเนี่ยจะมีขอบห่างนะครับเนาะจะมีช่องว่างนักนะครับขอบห่างนึกอันนี้จะ อยู่กึ่งกลางนะครับเนาะจะมีความห่างน้อยเดียวนะครับสังเกตนะครับใครมีเหรียญนะครับหนึ่งนะครับดูตรงวงกตนี้นะครับ กับดูด้านล่างนะครับถ้าใครมีนะครับใครมีตามนี้เนาะ นะครับ นี่จะชิดตรงเนี้ยครับด้านล่างของ ตีจ้างนี่นะครับ กาญจนานี่นะครับเนาะตราสัญลักษณ์นี่นะครับเนาะตราสัญลักษณ์ต้องขออภัยตัวนะครับต้องขออภัยทุกท่านทุกคนตัวถ้าใครมีแบบนี้นะครับสังเกตพอเหรียญของท่านนะครับเนาะสังเกตพอเหรียญของท่านนะครับมีแบบนี้ก็นะครับ แบบที่ผู้นานบอกกนะครับเนาะสังเกตพอนะครับ ให้สังเกตพอเลยนะครับเนาะใครมีแบบนี้นะครับเนาะสังเกตพอยังผู้นานบอกกนะครับลองสังเกตพอเหรียญของท่านที่อยู่ในมือในกระปุกในกระเป๋าของท่านถ้ามีตามนี้นะครับ มีราคานะครับมีราคาฮับซื้อนะครับ นี่ครับเนาะนี่คือเหรียญตัวอย่างนะครับเนาะ นะครับถ้าเป็นแบบปกติสังเกตได้ง่ายๆเลยครับแบบปกติตรงนี้จะห่างนะครับเนาะตรง50สตางค์เนี่ยจะห่างนะครับเนาะอย่างปูหนานได้บอกไว้นะครับเนาะตรงนี้ก็มีช่องว่างอยู่นะครับจะห่างแต่ก็ ที่ปูหนานได้บอกไปตะกี้นะครับเนาะตรงเนี้ยจะชิดเลยชิดไปที่หัวพอพานนี่เลยสระอาเลยนะครับจะชิดตรงเป่งรัศมีนี่นะครับ ตรงเลข5นี่ก็จะชิดนะครับ หางสอเสือนะครับแล้วก็กะลันเนี่ยครับจะชิดขอบนี่เลยนะครับเนาะถ้าใครมีนะครับลองสังเกตพอนะครับเหรียญที่อยู่ในมือของท่านสังเกตดูนะครับเนาะอย่างปูหนานจะรู้เนี่ยฮะมันจะห่างหมดนะครับนี่ปูหนานก็เอาออกมาอยู่ เจ็บไปเหรียญเนี่ยเนาะเจ็บไปเหรียญมาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับจะมีความห่างนะครับเนี่ยจะมีความห่างสังเกตดูนะครับจะมีความห่างแต่ถ้าชิดเลยนะครับถ้าชิดเลยนะครับเนาะดูด้านหลังด้านอย่างเดียวก็ได้นะครับแต่จะมีขอบด้านหน้าจะขอบออกหนาๆลึกๆแบบนี้นะครับ ขอบใหญ่ๆนะครับ ขอบจะหนาๆลึกๆแบบนี้นะครับเนาะ ท่านไหนมีสังเกตดูนะครับ เหรียญในมือของท่านนะครับ อาจจะมีราคาสูงถึง 1,000 บาทก็ได้นะครับ แค่ดูแค่นิดเดียวนะครับ เปิ้นฮ้องง่ายๆก็คือมันเคลื่อนเนาะ บ่เคลื่อนนะครับ ถ้าหากว่าตรงเนี้ยชิดนะครับ หางเลข 5 ชิดนะครับ หางสอเสือชิดนะครับ การันต์ชิดนะครับ ตรงนี้ไปชิดตรงสระอากับพอหัวพอพาน ไอ้พอสำเภานะครับ ต้องขออภัยด้วย หัวพอสำเภานะครับ สระอาเนี่ย ตรงมงกุฎเนี่ยครับเนาะ ตรงเปล่งรัศมีนี่นะครับ ดังตั๋วอย่างตี้ปู่หนานหื้อผ่อตะกี้นะ นะครับ นั่นมีราคานะครับเนาะ ลองผ่อเหรียญในมือท่านนะครับ ลองผ่อเหรียญในมือท่าน น่าจะมีอยู่นะครับเนาะ น่าจะมีอยู่ ถ้าใผมีนะครับเนาะ ก็ลองส่งภาพถ่ายนะครับ มาประเมินราคากับปู่หนานได้ ตี้ LINE ของปู่หนานได้หื้อไปข้างต้น หรือต๋ามนี้นะครับ หรือต๋ามนี้ ต้องขออภัยตวยนะครับ ครับ หรือต๋ามนี้เลยนะครับเนาะ ส่งรูปนะครับเนาะ ส่งรูปถ่ายหรือคลิปสั้นๆ มาประเมินราคาได้ตี้นี่นะครับเนาะ ถ้าหากเป๋นเหรียญตี้ผ่านก๋านใจ๊ก็จะลดหลั่นต๋ามนั้นนะครับ เหรียญใหม่ๆ สภาพ UNC ก็จะอยู่ตี้ 1,000 บาทสูงสุดนะครับ สูงสุดนะครับเนาะ ลองส่งมาก็ได้นะครับ สอบถามประเมินราคาได้นะครับเนาะ ถ้าหากปู่หนานหื้อราคาตี้ยังบ่ตรงใจ๋นะครับ ก็ลองสอบถามร้านใหญ่ๆ อื่นๆ ได้นะครับ หรือบ่ซื้อบ่ขายกับปู่หนานบ่ว่ากั๋นนะครับ บ่ซื้อบ่ขายเฮาบ่ว่ากั๋นนะครับเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณตี้ส่งมาร่วมประเมินราคากั๋นจุผู้จุคนนะครับ นะครับเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวใผตี้ส่งมานะครับเนาะ ปู่หนานก็จะพยายามเข้าไปดูหื้อเร็วตี้สุดนะครับ นะครับเนาะ ก็ผ่อนะครับเนาะ จะไปลืมก็ผ่อเหรียญอยู่ในมือท่านว่าเป๋นแบบตี้ปู่หนานได้บอกไปก่อนะครับเนาะ ต๋ามตี้ปู่หนานได้บอกก่อนะครับ เนี่ย สังเกตผ่อนะครับ อันนี้เป๋นเหรียญแบบปกตินะ อันนี้เป๋นเหรียญปกติครับ เหรียญตี้บ่ปกติตี้ปู่หนานหื้อดูไปแล้วนะครับเนาะ เหรียญ 50 สตางค์กาญจนาภิเษกนะครับเนาะ กาญจนาภิเษกปี พ.ศ. 2539 เนื้อทองเหลืองแบบนี้นะครับ ตะกี้ปู่หนานหื้อดูตั๋วอย่างไปแล้วนะครับ ถ้ามีนะครับ ลองส่งมาหาปู่หนานนะครับเนาะ หรือจะสอบถามตี้อื่นดูว่าถ้าหากราคาเกินตี้ปู่หนานได้บอกไปก็บ่เป๋นหยังนะครับเนาะ ลองมาประเมินราคากั๋นได้ หรือจะขายกับร้านอื่นๆ ร้านใหญ่ๆ หรือช่องดังๆ ใหญ่ๆ ก็ได้ เฮาบ่ว่ากั๋นนะครับ บ่ว่ากั๋น ต้องขอบคุณจะนักนะครับเนาะ เอาละครับ ท้ายนี้นะครับเนาะ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์หื้อปู่หนานตวยนะครับ เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋ปู่หนานนะครับ ท้ายนี้คลิปนี้ปู่หนานต้องขอตั๋วลาไปก่อนนะครับ สำหรับเหรียญ 50 สตางค์กาญจนาภิเษกปี 39 กับปู่หนานต้องขอตั๋วลาไปก่อนนะครับเนาะ สุขสวัสดิ์จงมีแด่ท่านทุกท่านทุกคน สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง รวยๆ เฮงๆ ทุกท่านทุกคน สวัสดีครับ